Hello โอเยกลับมาพบกับ Family ที วี พบกับรายการเจ Family ที วี ที่ทุกคนต้องรอ โอ้โหโห ในฐานะแขกมีคนเล่นอยู่ ชื่อเคียร์ไม่รู้ ไป โลโหโห
เก็บเลย มา แล้ววิ่งไปนะฮะบิ๊กไซมีไว้นะฮะยิงเนี่ย ขอดีครับ ลูกซองลูกซองจะวัดเหรอลูกซอง ลูกซองจะวัดเหรอ
อืม
มีตาทิพย์ ฮัลโหลพ่อเอกอ่ะมึงแกล้งเพื่อนมึงทำไม แกล้งเพื่อนมา หันมาบ้ากระเด็นเด็ก ไม่หายสัตว์ ไม่นะเพื่อนอยู่ตรงนี้เว้ย ไอ้เหี้ยแม่งจะโคตรกูอีก ไหน นี่ไงชนะชัวร์ครับ ตอนนี้มึงจับดิเจน บุกแล้วเว้ย
โย่ สัตว์เฟย <coughs> เครื่องบินกวนประสาทจุง ยิงแม่งเลย
ไปหน่อยเนี่ย
อ้า
มีดเก็บไปแล้วนะฮะ
เออ
ยิงเต็มเลย ของใครวะทำไมไม่ได้
อย่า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 สู้กันมามา
ยิงแม่งให้หมดเลย
วันนี้รอดไปได้เหรอ
อืม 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 ตายนั่นไง ไปไหนเพื่อนเราอยู่ข้างหลัง อืมฝากช่วยพอละ
เออ
อือหือไม่ตายครับ ดูมันแพ้แล้ว อืมครับอืม ชักช้าวะ อืม
ไปชายครับไว้พบกันคราวหน้ากรูดบาย ไปเด้